สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด อัดดาอีอิลัลฮักวะอิลาซิรอติมมุสตะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์พึงประสบแก่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการของเราทุกท่านนะครับ ข้อคิดจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ครับ ผมก็ได้ หยิบยกเอา ลักษณะของมุมิน ผู้ศรัทธา ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวไว้ในตอนต้นของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ นะ ตอนต้นของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นั้นเริ่มด้วยอัลิฟลามมีมที่ท่านเคยอ่านมาแล้วนะครับ อัลลอฮ์ในอายะต่อมานั้นอัลลอฮ์ได้พูดถึงลักษณะของมุมินผู้ศรัทธา ว่ามุมินเนี่ยจะต้องศรัทธาและก็ทำอะไรบ้าง นะ ได้ความว่า ศรัทธาต่อสิ่งลี้ลับ ที่เราไม่สามารถที่จะสัมผัสได้นั่นคือศรัทธาต่อเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเป็นพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างผู้ทรงบริหารผู้ทรงให้เป็นให้ตายให้สุขให้ทุกข์ ศรัทธาต่อสวรรค์นรก นะศรัทธาต่อวันโลกหน้าศรัทธาต่อคัมภีร์ที่ถูกประทานแก่บรรดานบี นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วในอายะต่อมานี่อัลลอฮ์กล่าวว่าอุลาอิกะอะลาฮุดัมมิรร็อบบิฮิม วะอุลาอิกะฮุมุนมุฟลิฮูน นะ ชนเหล่านี้คือผู้ที่ อยู่บนทางนำ จากพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขา เป็นฮุดันเป็นทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า ชนเหล่านี้พวกเขาเป็นผู้ที่บรรลุผล สำเร็จ มุฟลิฮูนในที่นี้เราจะแปลว่าฟาอิซูนก็ได้เป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะ เป็นผู้ที่ได้รับผลสำเร็จทั้งดุนยาและก็ได้รับผลสำเร็จทั้งอาคิเราะห์ ทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า ในดุนยานี้เขาก็ได้รับความสำเร็จ นะครับคนเอาอิสลามนำชีวิตได้รับความสำเร็จหมด นะครับชีวิตของเขามีเป้าหมาย คนเหล่านี้ชีวิตมีเป้าหมายครับ อัลลอฮ์จะนำทางเขาสู่ทางอันเที่ยงตรง นะครับ อัลลอฮ์จะนำทางเขาสู่ทางอันเที่ยงตรงและก็เขาก็จะได้รับความสำเร็จ ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ อัลลอฮ์จะไม่ให้ผู้ศรัทธาเนี่ย เป็นคนที่สิ้นไร้ไม้ตอก เป็นอันขาดอินชาอัลลอฮ์นะครับ นะเว้นแต่เป็นการทดสอบพวกเขาเป็นบางกรณีเท่านั้น นะแต่ใจจริงๆแล้วอัลลอฮ์จะให้ความสำเร็จแก่เขา ทั้งดุนยาและกะอาคิเราะห์ อัลลอฮ์จะนำทางเขาสู่ทางอันเที่ยงตรง นะครับ อัลลอฮ์ได้ ตั้งคำถาม นะตั้งคำถามคล้ายๆถามว่า คนที่เดินก้มหน้า เช่นคนตาบอด นะ กับคนที่เดินอยู่บนหนทางอันเที่ยงตรงนั้น จะเหมือนกันไหม นะ หมายความว่าจะเท่าเทียมกันไหม ใครจะดีกว่ากัน อย่างนั้นก็ได้ นะอัฟมายัมชีมุกิบบันอาลาวะญิฮิฮี เอาอะดามอัมยัมชีสวียันอาลาซิรอติมมุสตะกีม ในซูเราะตุลมุลเนี่ยอัลเลาะห์ตั้งคำถามไว้ว่า คนที่เดินก้มหน้าเสมือนคนตาบอด คนตาบอดเดินก้มหน้าไหมครับเดินก้มหน้า เอาไม้เคาะหาทางที่จะเดินไป คำทาง นะกับคนเดินอยู่บนหนทางอันเที่ยงตรง นี่คืออัลลอฮ์เปรียบเทียบคนกาเฟร กับคนที่เป็นมุมิน ว่าคนที่เป็นมุมินเนี่ยอยู่บนแนวทางอันเที่ยงตรงอยู่บนหนทางอันเที่ยงตรงนะ จะเหมือนไหมกับคนที่เดินก้มหน้ามันเหมือนแบบคนกาเฟร นะคนกาเฟรไม่มีเป้าหมายครับ นะคนที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ไม่มีเป้าหมาย แต่คนที่เป็นมุมินเนี่ยเป้าหมาย ของเขาเนี่ยอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า นะครับ เขามีชีวิตเพื่ออัลลอฮ์ เขาอยู่เพื่ออัลลอฮ์ ถ้าตายก็เพื่ออัลลอฮ์ ปฏิบัติก็เพื่ออัลลอฮ์ นะครับอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์ ใช่ไหมอินนาซอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเพื่ออัลลอฮ์ไหมครับเพื่ออัลลอฮ์นะครับการละหมาดของฉัน อิบาดะห์ต่างๆของฉันความเป็นของฉันความตายของฉันเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า ใครครับนี่คือมุมิน นี่คือคนที่เป็นมุมิน เป้าหมายเขาจะเป็นอย่างนั้นชีวิตเขาจะเป็นอย่างนั้น แล้วเขาก็เป็นคนที่ได้รับชัยชนะทั้งดุนยาและกะอาคิเราะห์ นะครับ ถ้าใครก็ตาม ได้รับการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในดุนยา ให้ได้รับความทุกข์ยากความลำบากหรือเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรหรือความยากจน นะ ให้ท่านทราบเถิดว่า อัลลอฮ์ไม่ได้เกลียดท่าน นะอัลลอฮ์ไม่ได้ชิงชังท่านหรอกอัลลอฮ์ทดสอบท่านต่างหากอัลลอฮ์รักท่าน อัลลอฮ์รักท่านอัลลอฮ์ถึงทดสอบท่าน ให้ท่านสบายใจอย่างนั้น เดี๋ยวพอ มันผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปแล้ว นะมันก็จะเหมือนกับฟ้าหลังฝนนะครับเมื่อพายุร้ายผ่านไป นะอากาศ อะไรทุกอย่างก็จะแจ่มใส นั่นคือมุมินครับ อย่าท้อแท้ นะอย่าสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ นะ ถ้าเราสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์เมื่อไหร่เราก็หลงทางเมื่อนั้น อัลลอฮ์ จะให้ความสำเร็จ นะกับคนที่เป็นมุมินเป็นไปตามสัญญาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาไว้ ว่ามุมินทุกคนจะต้องได้รับชัยชนะ ได้รับความสำเร็จ แล้วก็นักวิชาการก็ได้มาแปลว่าความสำเร็จที่ว่านี้หมายถึงทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ นะครับ เพราะดุนยาเขาเอาอิสลามนำชีวิต นะครับ ชีวิตเขาจึงมีความจำเริญชีวิตมีบารากะห์ นะครับ ถ้าได้รับการทดสอบก็ไม่นานแล้วก็จะผ่านไปได้ ให้เขาตั้งมั่นอยู่บนความซอบัตและอดทนทุกอย่างนั้นอัลลอฮ์จะประทานให้นะครับ อัลลอฮ์ถึงบอกว่าคนที่เป็นมุมินนี่ ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ดำรงละหมาดบริจาคซะกาตศรัทธาต่อคัมภีร์ อัลกุรอานศรัทธาต่อคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ประทานแก่นบีก่อนๆและก็ต่อวันอาคิเราะห์เขาก็เชื่อมั่นเขาก็ศรัทธา คนเหล่านี้ ฮูดันอะมิรร็อบบิฮิม นะอยู่บนทางนำจากพระเจ้าของพวกเขา วะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนและชนเหล่านี้พวกเขาเป็นผู้ได้รับความชัยชนะ เป็นผู้ได้รับความสำเร็จ นะครับทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์นะครับ อินนัลลดีนะกะฟารู นะ ส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานี่ตรงกันข้ามเลยอัลลอฮ์จะบอกลักษณะว่า คนที่ไม่ศรัทธาเนี่ยนะ มีลักษณะอย่างไร นะครับ อินนัลลดีนะกะฟารู แท้จริงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา สวาอุนอะลัยฮิม เท่ากัน เท่ากันสำหรับพวกเขา นะครับอาอันซัรตะฮุม ท่านมุฮัมมัดท่านจะเตือนพวกเขาจะตักเตือนพวกเขา อัมลัมตุนซิรฮุมลายุมินูนหรือไม่ตักเตือนพวกเขาพวกเขาก็ไม่เชื่อ พวกเขาก็ไม่ศรัทธา เนี่ย นี่เป็นการบอกให้ทราบว่า คนที่เป็น ผู้ปฏิเสธนะมันดื้อ นะนบีจะเตือนไม่เตือน มีผลเท่ากัน จะบอกไม่บอกมีผลเท่ากัน คนเหล่านี้ไม่เชื่อ คนเหล่านี้ไม่ศรัทธา นะ บางทีก็อาจจะอ้างว่า จะไปเชื่อศรัทธาเหมือน คนโง่ศรัทธาหรือบางทีไปเปรียบ ไปบอกว่าไอ้คนที่อะไร ไอ้คนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อคัมภีร์ศรัทธาต่อนบีศรัทธาต่อวันโลกหน้า เป็นคนโง่ จะให้ไปโง่ตามไอ้คนเหล่านั้นหรือ เนี่ยกล่าวอ้างว่าอย่างนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จึงบอกกับนบีมุฮัมมัดว่า เท่ากัน ท่านจะเตือนพวกเขาหรือไม่เตือนพวกเขาก็ตามเขาไม่เชื่อ นะเขาไม่เชื่อหรอก คอตามัลลอฮุอาลากูลูบิฮิมวะอาลาซัมอิฮิมวะอาลาอับซอริฮิมยิชาวะ นะครับ อัลลอฮ์ได้ประทับตาบนหัวใจของพวกเขา นะอัลลอฮ์ได้คอตามา ได้ประทับบนหัวใจของพวกเขา นะให้หัวใจของพวกเขานี่เป็นหัวใจที่ปฏิเสธ นะหัวใจกับกรอบ หัวใจปฏิเสธ ไม่ยอม นะหนึ่งอัลลอฮ์ประทับตาบนหัวใจ บนหูของพวกเขา คือการฟังของพวกเขาสายตาของพวกเขาก็มีสิ่งปิดกั้นอยู่ นี่เลยตกลงว่า รับสัจธรรมไม่ได้ นะครับเพราะว่าหัวใจของพวกเขาถูกอัลลอฮ์ประทับตาเสียแล้ว นะครับหูของพวกเขาก็เช่นกันตาของพวกเขาก็เช่นกัน นะเพราะฉะนั้นเจ้าจะเตือนพวกเขาหรือไม่เตือนพวกเขามีค่าเท่ากัน คนเหล่านี้ ยอมตาย แน่ หมายความว่ายอมตายแต่ไม่ยอมเชื่อ แน่ ถ้าบอกว่าตายกับเชื่อนี่เอาไหน เอาท่านเลือกเอาที่ว่าตายกับเชื่อมุฮัมมัดนบีมุฮัมมัดเนี่ยท่านเอาไหน เขาจะต้องบอกว่าเอาตาย แต่ไม่เอาเชื่อ นี่คือความดื้อ ของคนที่ปฏิเสธศรัทธา ในยุคโน้นนะครับ เนี่ยแต่ ถ้าเราไปดูในอัลกุรอานแล้วไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนนะครับ นะครับคนที่ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยมันเซมเซมเท่าๆกันหมดแหละสวาอุนที่อัลกุรอานบอกกันแหละสวาอุนแปลว่าเซมเซม เท่ากันว่าเตือนไม่เตือนก็เท่านั้นแหละไม่มีประโยชน์เนี่ยถ้าบอกว่าไปเลือกเอาว่าตายก็เชื่อเนี่ยเอาไหนเอาเลือกเอาตายไม่เลือกเชื่อ อัลลอฮฺอักบัร เนี่ย แต่มุมินเป็นอย่างนั้นไหมมุมินอัลลอฮ์ซามีอานา วะอาตอนา นี่มุมินนะซามีอานา วะอาตอนา นะได้ยินแล้วครับและก็เชื่อฟังแล้วครับนี่มุมิน นะครับเชื่อนบีทุกอย่าง ได้ยินแล้วเชื่อฟังแล้ว นะครับ แต่ คนเหล่านี้จะกล่าวว่าซามีอานา วะอาซอยนาเนี่ย ได้ยินแล้วแต่ไม่เชื่อ เห็นไหมตรงกันข้ามไหม ตรงกันข้ามเลยเพราะฉะนั้นมุฮัมมัดจะเตือนไม่เตือน มีผลเท่ากัน จะไม่ศรัทธาต่อลายุมินูนพวกเขาไม่ศรัทธา นะครับ เพราะอัลลอฮ์ประทับตาไว้แล้วประทับตาบนใจของพวกเขาหูของพวกเขาตาของพวกเขา แล้วเป็นไงคนเหล่านี้วะละฮุมอาดาบุนอาซีมนะชนเหล่านั้นจะได้รับการลงโทษอย่างมหันต์ นะได้รับการลงโทษอย่างยิ่งใหญ่ นะไอ้คำว่าอาซาบการลงโทษเนี่ยนะ อัลลอฮ์ใช้คู่กับคำว่าอาซีมแปลว่าใหญ่ยิ่งใหญ่ หมายถึงการลงโทษในขุมนรก นักอธิบายอัลกุรอานได้มาแปลว่าอาซาบุนอาซีมในที่นี้คือการลงโทษในนรกนั่นเอง นะ คนเหล่านี้จะได้รับการลงโทษในนรก นะครับ แต่คนที่เป็นมุมินจะได้รับการตอบแทนเป็น สวรรค์ แต่คนปฏิเสธศรัทธาจะได้รับการตอบแทนเป็น นรก ในวันกิยามะห์นี่คือ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอาน เพราะฉะนั้น เราก็เป็นผู้ที่ศรัทธาคนหนึ่ง นะอัลฮัมดุลิลลาห์ เราจะอยู่ณที่ใดก็ตามนะครับ อยู่ในสภาพใด เราเป็นมุมินผู้ศรัทธามั่น ยึดมั่นในอัลลอฮ์ หวังความตอบแทนจากอัลลอฮ์หวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ตลอดเวลา นะและคนเหล่านี้จะได้รับความสุขสบาย ในวันอาคิเราะห์สบาย นะครับ อัลลอฮ์เคยกล่าวอัลลอฮ์กล่าวไว้ในอัลกุรอานเคยได้ยินไหมครับว่า กล่าวถึงคนในยุคนบี นะ ในยุคนบีก็คือคนมุฮาญิรีนกับอันซอร กล่าวเปรียบเทียบให้คนในยุคหลังนี่ได้เห็น ได้รู้ นะ โดยใช้สำนวนว่า วัสซาบิกูนันอาวาลูน นะบรรพชนรุ่นแรกๆนะ บรรพชนรุ่นแรกๆในที่นี้ก็หมายถึง คนที่สมัยท่านนบีมุฮัมมัดคือซอฮาบะห์นั่นเอง วัสซาบิกูนันอาวาลูนมินัลมุฮาญิรีนวัลอันซอรใช่ไหมเนี่ยเห็นนะก็ บรรพชนรุ่นแรก รุ่นแรกๆจากคนที่เป็นมุฮาญิริน อพยพจากมักกะไปมะดีนะห์ และก็อันซอรคือคนมะดีนะห์ที่ช่วยเหลือบรรดามุฮาญิริน นี่เห็นนะ อัลลอฮ์กล่าวชมเชยคนสองกลุ่มนี้ นะ และก็บอกว่าคนสองกลุ่มนี้นะทั้งมุฮาญิรีนที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาศรัทธาต่อนบีมุฮัมมัดอย่างมั่นคงศรัทธาต่ออัลกุรอานอย่างมั่นคงเนี่ยนะ อัลลอฮ์จะให้อะไร สวรรค์ อัลลอฮ์จะให้สวรรค์กับพวกเขา อัลลอฮ์จะตอบแทนเป็นสวรรค์ นะคอลีดีนะฟีฮาอาบาดาและสวรรค์นั้นเขาจะอยู่ในสวรรค์นั้นตลอดกาล รอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอดูอัน และพวกเขาพอใจ อัลลอฮ์พอพระทัยพวกเขาและพวกเขาก็พอใจอัลลอฮ์ ที่อัลลอฮ์ตอบแทนพวกเขา นี่คือลักษณะของมุมินในสมัยไหน ซอฮาบะห์ในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือชาวมุฮาญิรีนและก็ชาวอันซอร ที่อัลลอฮ์ยกตัวอย่างในกุรอานตรงนี้ว่ามุฮาญิรีนและอันซอรจะได้สวรรค์เนี่ย ยกตัวอย่างให้ใครฟังให้แก่ คนที่เป็นมุมินรุ่นเราหลังๆนี่ได้ฟัง ว่าเห็นไหม ว่ามุฮาญิรีนที่เขาอพยพจากมักกะฮ์ไปมะดีนะห์ใช่ไหม หนีตายไปลี้ภัยจากมักกะฮ์ไปมะดีนะห์ นะครับ ทิ้งหมดเลย มีอะไรที่อยู่ที่มักกะฮ์ทิ้งหมดเลยทรัพย์สินเงินทองไม่มีอะไรเหลือเลย นะครับอับดุลรอห์มานอิบนุโอฟตัวอย่าง เป็นคนร่ำรวย นะอพยพหนีเอาตัวรอดไป ได้ชุดไปชุดหนึ่งเท่านั้นเองที่เหลือหมดเลยที่มักกะฮ์ พอพวก มักกะฮ์มันรู้ว่าอับดุลรอห์มาน อับดุลรอมาน หนีไป อพยพไปแล้วหนีไปแล้วยึดทรัพย์สินหมดเลย ที่มักกะเห็นไหมนี่คือเรียกว่าคนมุฮาญิรีน และก็คนอันซอรก็ช่วยเหลือมุฮาญิรีนตลอดเลยนะครับจะเอาอะไรพออพยพไปที่โน่นแล้วโอ้จะนบีให้เป็นพี่น้องกันก็เป็นพี่น้องกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันอะไรนะ อัลลอฮ์จึง กล่าวว่าคนเหล่านี้จะอยู่ในสวรรค์ได้รับสวรรค์ชั้นฟิรโดส สวรรค์ชั้นสูง นะเพื่อให้เป็นตัวอย่างกับคนต่อมาว่านี่คือคนที่อะไร คนศรัทธานี่จะได้รับผลตอบแทนเป็นสวรรค์ในวันโลกหน้า แต่สำหรับคนรุ่นต่อมาก็เช่นเดียวกัน นะจะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮ์เป็นสวรรค์ในวันอาคิเราะห์ นะครับจะได้สวรรค์ชั้นฟิดเดาหรือสวรรค์ชั้นไหนก็แล้วแต่ก็เอาก็ได้ว่าอัลฮัมดุลิลละห์ได้เข้าสวรรค์แล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์ ถูกต้องไหมครับ อัลฮัมดุลิลละห์แล้วเพราะว่าความหวังสูงสุดของคนที่เป็นมุมินผู้ศรัทธานี้ก็คือสวรรค์ในวันโลกหน้า นะครับ ในดุนยาลำบากขนาดไหนไม่ว่าแต่ในวันอาคิเราะห์ขอให้สุขสบาย นั่นคือมุมินมุมินก็คิดกันอย่างนี้ ในดุนยาลำบากไม่เป็นไร นะในดุนยาโลกนี้ลำบากไม่เป็นไรแต่ในวันโลกหน้าขอให้สุขสบายก็แล้วกันอัลฮัมดุลิลลาห์นั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเตรียมการตอบแทนว่าให้กับใครให้กับคนที่เป็นมุมินผู้ศรัทธา วะบิลลาฮิเตาฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม